ตู้ Tartaglia หรือ Childe ตัวละคร rerun สุดหล่อขวัญใจสาวๆ กดดีไหมหรือว่าข้ามดี ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact กันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับเข้ากับผมไทโยคุง วันนี้เราก็อยู่กันในหัวข้อเรื่อง ตัวละคร Tartaglia กดดีไหม หรือว่าข้ามดี ก่อนที่จะไปเรื่องถัดไป เพื่อนๆเป็นกองอวยกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นกองอวยแล้วก็กดไปเลยนะครับ มาต่อกันที่ข้อดีของตัวละครกันก่อนเลยนะครับ ถ้ามีตัวละครอยู่ในทีม จะทำให้เลเวลพรสวรรค์การโจมตีปกติของตัวละคร ทั้งทีมเพิ่มขึ้น 1 ระดับทันที Childe เป็นตัวละครที่ทำ damage ให้กับทีมอย่างมหาศาลเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็น main DPS ธาตุน้ำที่แรงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะตอนนี้ การเล่นที่ดูแปลกใหม่กว่าตัวละครตัวอื่น skill ธาตุของ Childe ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับ Childe สามารถเปลี่ยนจากใช้ธนูมาเป็นดาบคู่ได้ และเปลี่ยนการโจมตีระยะไกลมาเป็นใกล้ นอกจากนี้เมื่อเราใช้การโจมตีแบบไหน skill ultimate ก็จะเป็นไปแบบนั้น เช่น เมื่อเราใช้ดาบคู่ Childe จะโจมตี ultimate แบบระยะใกล้นะครับ
賢い者は軽率に死地へと足を踏み入れはしない。勝って当然の結果だけど、手加減はしないよ。
ต่อมาเรามาดูข้อเสียของตัวละครกันต่อเลยนะครับ cooldown ของตัวละครเนี่ยใช้เวลานานนะครับ เนื่องจากถ้าเรายิ่งใช้ skill ธาตุนานเท่าไหร่ cooldown ก็ยิ่งนานตามไปด้วยนะครับ และแน่นอนครับว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดี Childe เป็นตัวละครที่ใช้ธนูไม่ค่อยเก่งนะครับ ปั้นค่อนข้างยาก เนื่องจากเป็นตัว DPS อันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องตามหานั่นก็คือพลังโจมตีโบนัสความเสียหายน้ำ อัตราคริ ความแรงคริ และแน่นอนครับว่า option รองของ Artifact ต้องค่อนข้างดีหรือดีเลยทีเดียวครับผมอย่างเช่น ออฟรอง Artifact ก็จะมีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ความแรงคริ อัตราครินะครับ ครับและสุดท้ายคือผมคิดว่าตัวละคร Tartaglia เนี่ยเหมาะสำหรับ ID ที่ยังขาดตัว main DPS นะครับ หรือหากเพื่อนๆอยากนำไปทำทีมเพิ่ม ตัวเลือกในการเล่นหรือการจัดทีมก็ลองพิจารณาตัวละครตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับ และก่อนที่เราจะจากกันไป ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะตัดสินใจกันได้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างครับ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับไทโยคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม